สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการสวมใส่ หรือวิธีการใช้งาน SCBA T8000 ของ HONEYWELL กันนะครับ ครับก่อนที่เราจะมาสอนวิธีการสวมใส่ SCBA T8000 ของ HONEYWELL กันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาบอกส่วนประกอบของ SCBA นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับส่วนประกอบแรกก็คือตัวหน้ากากนะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะมาพร้อมสายรัด 5 จุดนะครับ แล้วก็พร้อมสายคล้องคอนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว backplate หรือตัวชุดสะพายนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัว backplate นะครับเขาจะประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือตัว pressure gauge นะครับสองก็จะเป็นตัว lung demand valve หรือตัวจ่ายอากาศนะครับ 3ก็จะเป็นตัวลดแรงดันนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวถังอากาศนะครับ ก็ตัวถังนะครับมีขนาด 6.8 ลิตรนะครับ แล้วก็มีแรงดันอยู่ที่ 300 บาร์นะครับ ตัวนี้ก็จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆ หรือแบรนด์อื่นๆนะครับ เพราะตัวนี้เขาจะมีระบบ Safety Valve มาด้วยนะครับ โดยการที่เวลาเราเปิดถังนะครับ เราก็เปิดปกตินะครับ แต่ถ้าเวลาเราปิดนะครับ เราต้องดันที่เปิดครับเข้ามานิดนึงนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ ตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อป้องกันการกระแทกหรือการปิดวาล์วเองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตัวถังนะครับเขาก็จะมีเกจบอกแรงดันอากาศภายในถังด้วยนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวผมจะประกอบตัวถังเข้ากับ backplate ให้ดูนะครับ ก็วิธีการประกอบถังเข้า backplate นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ดึงตัวล็อกก่อนนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับก็นำตัวถังนะครับ วางเสียบเข้าไปตรงตัวลดแรงดันนะครับ อันนี้แบบตั้งถังให้ดู จากนั้นนะครับก็ให้เราทำการหมุนเกลียวนะครับ ก็คือให้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนให้แน่นสนิทเลยนะครับ จากนั้นก็นำสายล็อกมาล็อกตัวถังนะครับ เพื่อไม่ให้ถังมีการเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการประกอบตัว SCBA เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการสวมใส่ตัว SCBA นะครับ ก่อนที่เราจะสวมใส่ SCBA หรือ เวลาเราใช้งานเสร็จนะครับ ก็อยากจะให้ทางผู้ใช้งานนะครับ คลายสายรัดนะครับ ให้ออกกว้างที่สุดนะครับ เพื่อ รวดเร็วในการใช้งานในครั้งถัดไปนะครับ แล้วก็จะทำให้การสวมใส่ง่ายขึ้นนะครับ วิธีการสวมใส่ก็จะมี2แบบนะครับ แบบที่1นะครับก็จะเป็นวิธีการสวมใส่แบบยกข้ามศีรษะนะครับ เราอาจจะเจอสถานการณ์ที่ วิธีการสวมใส่ SCBA นะครับ ก็จะมีอยู่2แบบนะครับ ก็จะเป็นแบบที่1ก็จะเป็นเหมือน แบบยกข้ามศีรษะนะครับ เราจะต้องนำหัวถังนะครับออกจาก นอกตัวเรานะครับ แล้วก็ยก ข้ามศีรษะมาแบบนี้ หรือแบบที่2ก็จะเป็นการสะพายเหมือนเป้ปกตินะครับ แบบนี้ นะครับหลังจากที่เราพายเสร็จแล้วนะครับ ก็คือตัว SCBA T8000 นะครับเขาจะมาพร้อมสายรัด 2 จุดนะครับ จุดแรกก็จะเป็นเอวนะครับ แล้วก็ดึงตามความกระชับของผู้ใช้งานนะครับ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นตัวรัดบ่านะครับ ก็วิธีการปรับให้แน่นนะครับ โดยการเอียงตัวไปข้างหน้า 45 องศานะครับ แล้วก็ดึงตัวรัดบ่านะครับ ดึงย้อนกลับไปข้างหลังนะครับ ก็ปรับให้กระชับตามบุคลิกของผู้ใช้งานนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นวิธีการสวมใส่หน้ากากนะครับ วิธีการสวมใส่หน้ากากนะครับ ตัวหน้ากากนะครับเขาจะมาพร้อมสายคล้องคอแล้วก็สายรัด 5 จุดนะครับ ก็ เรา สายคล้องคอมาคล้องที่คอนะครับ แล้วก็ ดันสายรัด 5 จุดนะครับ ออกไปข้างหน้านิดนึงนะครับ เพื่อเปิดช่องในการ ใส่หน้ากาก แล้วก็ดึง จากนั้นนะครับ ก็นำตัว demand valve นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ เปิดถัง เท่านี้ก็ นำไปปฏิบัติงานได้แล้วครับ